สวัสดีครับ พี่น้อง กลุ่มออมที่เคารพรักทุกท่าน ยี่สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด ที่พิณแคนฟาร์ม ได้ทำการผสม โดยคุณทรงวุฒิสมคำ กรรมการ โครงการออมวัวออมควายแบบพวงองุ่น นะครับ มาทำหน้าที่ผสม ซึ่งแม่นี้ ชื่อแม่พรรษา นะครับ เป็นควายในโครงการ สำหรับแม่พรรษานี้ ได้ผสมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับ พอถึงรอบแล้วเขากลับสัตว์ นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ย นับถึงวันเมื่อวานนี้เป็น ห้าสิบห้าวันนะครับ ห้าสิบห้าวันกับสัตว์ ก็เลย ทำการผสมวันนี้นะครับ ซึ่ง ใช้น้ำเชื้อของ บิ๊กบุรีรัมย์ นะครับ บิ๊กบุรีรัมย์ สำหรับ ลูกของแม่พรรษานะครับ คือตัวนี้ นะครับ ชื่อว่าเจ้าเพชรธันวา เป็นลูกของเพชรสยาม ครับ อายุ ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ วันที่สองกุมภา จะ ครบสองเดือนนะครับ เจ้าเพชรธันวา นะครับ ตอนนี้แม่เขา ก็กลับสัตว์นะครับ นับ นับตั้งแต่คลอดเจ้าเพชรมาเนี่ยห้าสิบห้าวัน นะครับ ตอนนี้ เห็นน้ำเชื้อ เป็นยางเหนียวใสเป็นตาตะกแตนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่ต้องการมากน้ำเชื้อแบบนี้นะครับ เป็นน้ำเชื้อ ใสเป็นตาตะกแตน นะครับ คุณหมอเอ คุณทรงวุฒิสมคำกำลังทำการผสม คิดว่ารอบนี้น่าจะชัวร์นะครับ ทุกอย่างประกอบกันหมด นะครับ เมื่อวานนี้ ใช้ checker เวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเขายืนนิ่งให้ checker ขึ้นตะปีน นะครับ ก็จากนั้นก็นับมาอีก อประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมาก ในการผสม นะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ พี่น้องกลุ่มออม ได้ชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้กับ พิณแคนฟาร์มด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผมสวัสดีครับ